ตรงช่วงมัน
ทานข้าวครับท่านผู้ชมครับ นี่มีปิ้งปลา ลาบปลา เมนูสุดท้ายครับ คั่ว เห็ดใส่ไข่ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆครับ มาครับ ทานข้าวกันครับ ท่านผู้ชม
แมงวันเยอะมากเลย แมงวันเยอะ
จำลาบปลา เห็ดจำกว่าเห็ด กินหนังมันน้ำมันมันกรอบมันมันดีหนังปลาดุก